สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ อ่า พบกับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO วัน Official นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็สวัสดีปีใหม่นะครับ พี่น้องถือว่าเริ่มต้นปีใหม่พุทธศักราชใหม่นะครับ ซึ่งก็หลายๆคนนะครับว่าจะเป็นส่วนราชการหรือ อ่าส่วนงานรัฐวิสาหกิจก็ถือว่าเป็นมือเริ่มต้นใหม่ในการทำงานวันที่สองนะครับ การทำงานเริ่มเมื่อวานวันที่สอง อ่าวันที่สองเมื่อวานเป็นวันที่หนึ่งในการทำงานนะครับมื้อนี้วันที่สามเป็นการทำงานวันที่สองเนาะ เฮ็ดงานวันที่สองของ ของ ปีนะครับ ซึ่งพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนก็ อ่าที่ผ่านมานะครับ วันที่สามสิบเอ็ดกับหนึ่งก็คงสิได้ไป ร่วมการร่วมงานที่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับสามสิบเอ็ดกับผ้าป่าสามัคคียอดผ้าป่าเมื่อวานนะครับพ่อเอกก็ โพสต์แล้วนะครับโพสต์ลงแล้วนะครับ ก็ยอดรวม ยอดรวมก็ ประมาณ เก้าแสน กว่าบาทเก้ากว่าๆนะครับ ก็หักค่าใช้จ่ายออก ห้าแสน กว่าบาท ก็เหลืออยู่ สามแสน กว่าบาทครับ ตัวเลข แล้วก็ อ่าประมาณนั้นนะครับ แล้วที่นี่นะครับ <coughs> พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็ คงสิได้ไปร่วมงานนะครับ อยู่บ้าน อีหล่าเนาะในงานขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่งอ่าผู้ใดได้ไปแน่เม่นมาใน คลิปนี้นะครับเด้อนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผู้ใดได้ไปร่วมงานกฐินแน่หรือ ไป อ่า งานขึ้นบ้านใหม่นะครับก็เม่นมาได้ อ่า คลิปนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับหนูหลังจากที่หนุ่มสอก็ได้ ไปร่วมงานก็เดินทาง กับ วันที่หนึ่งแลงๆกับไปขุขันธ์นะครับ ไปคราวหนึ่ง นะครับ ไปที่ ขุขันธ์ศรีสะเกษนะครับเนาะก็ได้ถ่ายคลิปบรรยากาศหน้างานพี่น้องเบิ่งแต่ข้างในเนี่ยคนแน่นแฮงครับ เอ่อ ซึ่งมื้อนั้นก็ อ่า บรรยากาศนะครับ พี่น้องหลายๆคนก็สิได้ เบิ่งคลิปกันแล้วเมื่อวานนี้หนุ่มสอก็ว่าสิได้เฮ็ด คลิปลงพอดีเริ่มงานมื้อแรกก็เลยเป็น อ่ายุ่งๆจักหน่อยแล้วก็เลิกงานมาก็ เมื่อยหลับครับ อ่า ก็เลยเพิ่งจะได้เฮ็ดคลิปมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนสิเข้าไป งานมื้อนี้มีประชุมสิเข้าไปประชุมครับ ประชุมอยู่ในจังหวัดนี่แหละครับอ่าสำหรับ มื้อวันที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศในวันที่หนึ่งอยู่ขุขันธ์นะครับ อ่าหนุ่มสอก็ได้ ถ่ายบรรยากาศลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้สองคลิปอยู่ครับ นะครับบรรยากาศคนหลายครับหลายแฮง หลายแฮงนะครับอยู่ที่ขุขันธ์เนาะ ขุขันธ์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ได้หลั่งไหลมาให้กำลังใจกัน นะครับให้กำลังใจสาวน้อยให้กำลังใจอ่าเจ้านางน้อยเฮาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานะครับ แต่มื้อนั้นคือ ก็เท่าที่หลายหลายคนทราบนะครับก็คือ น้องน่ะ เพลงแรกร้องเสียงน้อง บ่ออกครับ เสียงน้อง ร้องเสียงบ่ออกเพราะว่าเนื่องจาก อ่าโดยที่ น้องน่ะ เต็มที่กับงานนะครับเตรียมงานอยู่บ้านแล้วก็ อาจจะพักผ่อนบ่พอกับสอง งานวันที่สามสิบเอ็ดน่ะ อยู่บ้านหนองคูอีหลาก็สอดแจ้งนะครับนำทีมงานเพราะว่าหลาว่าอีหลาว่า เล่นอยู่บ้านเจ้าของนะครับก็สิอยู่นำพี่ๆอยู่กับทีมงานนะครับก็สอดแจ้งนะครับก็ยามมื้อ อ่า เช้าก็มาพิธีงานขึ้นบ้านใหม่อีกนะครับ อ่าในก็พอได้เสียงนะครับตามที่ อ่าผมเบิ่งวันที่สามสิบเอ็ดงานที่ศรีสะเกษเสียงน้องก็เริ่ม เริ่มแหบแหบแล้วเดะครับเสียงบ่ค่อย มาเต็มปานใดนะครับเพราะว่าเนื่องจากอากาศมันมันเปลี่ยนนำแล้วก็น้องลุยงานมาแล้วก็ อ่าอาจจะมีเป็นภูมิแพ้ไหมนะครับหรือฝุ่นภูมิแพ้จั่งซี้นะครับ นั่นแหละครับคือ ก็สัญญาณตั้งแต่วันที่ งานอยู่บ้าน หนองคูแล้วล่ะครับตั้งแต่งานวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับเรื่องเสียงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาอยู่ขุขันธ์นะครับเสียงนะครับเสียงอีหลาก็ เสียงบ่ออกนะครับเสียงบ่มานะครับก็ เอฟ ซี หลายคนก็ให้กำลังใจกันนะครับ เสียง ปรบมือนะครับ ให้กำลังใจ เสียงเชียร์เสียงให้กำลังใจบอกอีหลาน้อยสู้ๆบอกอย่าไห้นะครับ คืออีหลาก็ ประมาณว่า พอทำได้ไม่เต็มที่ออกมาก็ย้านพี่น้อง เอฟ ซี อ่าสิเสียความรู้สึกนะครับสิเสียความรู้สึกสิเสีย อีหลาก็ นั่นล่ะครับที่เราเห็นบางคลิปนะครับภาพนิ่งนะครับตาม ทาง ช่องหลักทางเพจทางนั้นเพิ่น อ่าลงภาพนิ่งให้เบิ่งนะครับ อ่านั่นคือบรรยากาศในวันที่ อ่าวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่ง อ่าผมก็เลยได้มาเว้า อ่าทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ใน คลิปนี้แล้วก็เว้าบรรยากาศให้น้องเราฟัง นะครับเราก็ส่งกำลังใจให้อีหลานะครับกำลังใจ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับเดี๋ยวก็สิเสียงก็กลับมา ส่วนเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนงานอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมินะครับพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามพอดีทาง หนุ่มสอว่าสิไปแต่พอดีภารกิจแล้วก็ ค่ำแล้วก็ เมื่อยครับก็เลย หลับแล้วก็อีกอย่างมื้อนี้สิมีประชุมประชุมงาน เช้านะครับนี่ผมต้องไปไปงานนี่ตอนนี้ก็เตรียมจะเข้าประชุมก็เลยมาเฮ็ดคลิปนี้พี่น้องเบิ่งส่วนเมื่อคืนนะครับอยู่พยัคฆภูมิพิสัย ก็ อีหล่าก็ ร้องหนึ่งเพลงนะครับ พ่อโจเพิ่นก็หลังจากที่ไปพาคุณย่าสุภาพนะครับไป โรงพยาบาล นะครับศรีนครินทร์ส่งคุณย่าแล้วก็ผลตรวจออกมาแล้วก็ พ่อโจก็ดิ่งมางานมาหาลูกสาวก็เบิ่งในเบิ่งได้เบิ่งคลิปอยู่นะครับเพิ่นไปถามข่าวถามคราวลูกสาวนะครับถามข่าวอีหล่าแล้วก็พ่อโจก็ ประสานกับผู้จัดเพิ่นขอหนึ่งเพลงนะครับเพิ่นอีหล่าก็ร้องหนึ่งเพลงครับแต่ในหนึ่งเพลงก็ เสียงมันมาบ่เต็มก็ได้แม่แก้มนะครับแม่แก้มก็ แม่แก้มก็ได้ซอยนะครับแม่แก้มก็ซอยอีหล่าอยู่ นะครับแม่แก้มก็ได้ร้องช่วยนะครับก็มีภาพบรรยากาศที่ ช่วงท้ายนะครับอืมอีหล่าก็อดกลั้นน้ำตาไว้เฮือนคือเพิ่นก็สิย้านพี่น้อง เอฟ ซี เสียความรู้สึกนั่นล่ะก็ พ่อโจ พ่อยุทธนะครับเพิ่นก็ไป ปลอบให้กำลังใจกันนะครับช่วงท้ายเพลงแล้วก็ คุณครูหมอนอิงนะครับเพิ่นคุณครูหมอนอิงก็เข้ามาหาน้องนะครับก็เอากระดาษเข้ามาให้น้องนั่นคือ อ่าภาพ จั่งใดก็ ส่งกำลังใจให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเรานะครับทีม เพชรทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงจั่งใดก็เป็นทีมนะครับ มีเหตุมีใดก็ช่วยกันแก้คือตั้งแต่มื้ออยู่ขุขันธ์ล่ะครับ อ่า แม่แก้มหรือทีมงานทุกๆท่านนะครับทีม อ่าแดนเซอร์นะครับเพิ่นก็ช่วยกันร้องคลอไปนำอีหล่านะครับ นั่นคือทีมงานนะครับที่ทำงานเป็นทีมนะครับคนจะไม่ทิ้งกันนะครับมีเหตุมี เขามาช่วย support กันนะครับนี่คือความอบอุ่นนะครับของ ในบ้านสาวน้อยนะครับ คืออีหล่าก็เป็นตัวหลัก เป็นหลักเป็นศูนย์หน้านะครับเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ทุกคนเข้ามาชมบรรยากาศเมื่อคืนคนก็หลายครับอยู่พยัคฆภูมิคนก็หลายครับพี่น้อง คือผมเลยมาเล่าเว้าบรรยากาศนะครับงานสองงานที่ หลังจากขึ้นบ้าน อีหล่ามานะครับเหตุการณ์คือ นะครับผมก็ได้ไปร่วมงาน ไปงานอยู่บ้านอีหล่านะครับไปตั้งแต่สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งแล้วก็บอกพี่น้องฟังเอาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ไปก็เม่นมาคุยกันได้นะครับเด้อเว้าบรรยากาศกันได้นะครับดีใจแฮงครับได้ไปร่วมงานนะครับเบิ่งบรรยากาศความสำเร็จของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งของลูกสาวแห่งชาติของทุกๆคนนะครับ ก็ดีใจครับดีใจได้ไปร่วมงานนะครับพี่น้องผู้ใดก็เอ่อ ได้ไปก็เม้นมาคุยกันกันได้ครับอ่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาตอ่าทักทายพี่น้องนะครับ ในส่วนอ่าเว้าจานะครับ งาน สองสาม งานที่ผ่านมากับพี่น้องแล้วก็ส่งกำลังใจให้อีหล่ากันนะครับ ส่วนคุณย่าสุภาพเราก็ให้กำลังใจเพิ่นนะครับ เพราะว่ามื้อวานบอสก็พาไปตรวจอ่าอ่าเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ หรือตรวจพิสูจน์โดยทีมงานคณะแพทย์เพิ่นก็คุณย่าเพิ่นเป็นอยู่อ่าสามอย่างนะครับเนาะเบาหวาน ถือว่ารู้แล้วครับ พอรู้แล้วมันจะได้รักษาได้นะครับเบาหวานปอดติดเชื้อแล้วก็โซเดียมบ่โซเดียมต่ำนะครับ ส่วนปอดอาการปอดติดเชื้อถ้าเพาะเชื้อรู้ว่าเป็นอะไรก็จะได้ให้ยาถูกแล้วก็จะดีขึ้นนะครับก็ถือว่าจังคุณป้าลำพันธ์ป้าอำนาจเพิ่นอยู่เนี่ยที่เบิ่งคลิปบอสเมื่อวานแล้วก็บอสที่ไปแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดอ้ายบอสเพิ่นก็ได้ตามเข้าไปจนเบิ่งในเบิ่งคลิปบอสเพิ่นก็รู้สึกถือว่าโล่งนะครับโล่งถ้าเราทราบผลว่าเป็นอะไรก็จะรักษาทันเอ้านะครับในคลิปนี้นะครับนำมาเว้าบรรยากาศของอีหล่าเฮาเอาส่งกำลังใจให้กันนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับกับอีหล่าน้อยเฮาอ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเข้าไปอบรมนะครับจะอบรมเตรียมการเลือกตั้งอ่าอบจนะครับของกาฬสินธุ์นะครับในทะเบียนท้องถิ่นในทะเบียนอำเภอนะครับก็ต้องเข้ามาอบรมในการเตรียมการเลือกตั้งก็เลยสิได้เข้ามาทำงานก็สิไปอีกมื้อนึงงานก็วันที่สี่นี้พรุ่งนี้ก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดจังหารใกล้ๆครับไปครับแล้วจากจังหารก็เช้ามาวันที่ห้าก็สิมาอีหล่ากับพ่อโจสิเอาบทภาพยนตร์คายอ้อมาให้หลวงปู่ศิลาเพิ่นเจิมให้นะครับผมก็จะได้ตามเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งส่วนแลงนี่งานไปที่ชัยภูมินะครับไปชัยภูมิเนาะจังไหนผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจกันนะครับอ่าคลิปนี้มาพบปะพี่น้อง เอฟ ซี ในประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจกันทางช่องซอสหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับจังนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสบายดีนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับต้อนรับปีใหม่สองห้าหกแปดทุกทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับครับสำหรับคลิปนี้ฝากสำหรับนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ